คุเมโนะ มาซาจิกะ ชายผู้เป็นทั้งศิษย์พี่และเพื่อนสนิทของซาเนมิ ชายผู้ทำให้ซาเนมิยิ้มได้ ชายผู้ยิ้มแย้มแจ่มใสและอ่อนโยนยิ่งกว่าใคร
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。
สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ คุเมโนะ มาซาจิกะ เด็กหนุ่มเพื่อนสนิทของซาเนมิ ที่ปรากฏตัวมาในมังงะเล่มที่ 19 ตอนที่ 168 ในอดีตของซาเนมิ โดยพื้นฐานแล้ว มาซาจิกะเป็นคนสดใสร่าเริง เขามักจะมาพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสเสมอ อีกทั้งยังเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็น ไม่ปล่อยให้อารมณ์เป็นใหญ่ จนซาเนมิถึงกับคิดว่า ทำไมคนคนนี้ถึงมาเป็นนักล่าอสูรนะ ทั้งๆที่รู้ว่าอันตราย ภายในตัวชายคนนี้ไม่น่ามีความเครียดแค้นอสูรด้วยซ้ำ ตรงข้ามกับซาเนมิที่ชอบทำอะไรห่ามๆและเลือดร้อน ตอนที่มาซาจิกะเจอซาเนมิเป็นครั้งแรก ตอนนั้นมาซาจิกะเป็นหนึ่งในสมาชิกหน่วยพิฆาตอสูรผู้ใช้ปราณวายุ ส่วนซาเนมิเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาที่กำลังออกล่าอสูรโดยไม่รู้วิธีจัดการอสูรด้วยซ้ำ ระหว่างที่ซาเนมิกำลังต่อสู้กับอสูร ก็ได้มาซาจิกะมาช่วยบั่นคออสูรตัวนั้นไป มาซาจิกะที่เห็นว่าแขนของซาเนมิเลือดออก จึงทำแผลให้เพื่อห้ามเลือด อีกทั้งยังแนะนำผู้เลี้ยงดูให้ ทำให้ซาเนมินะครับ สามารถเข้าหน่วยพิฆาตอสูรได้สำเร็จ ทั้งสองคนจึงกลายมาเป็นเพื่อนและศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน นี่ก็เป็นเหตุการณ์แรกนะครับ ที่ทำให้มาซาจิกะและซาเนมิได้พบกัน ด้านความสามารถ มาซาจิกะฝึกฝนปราณวายุมาจากผู้ดูแล เขาสามารถใช้ปราณวายุได้ครบทุกกระบวนท่าเป็นอย่างดี และด้วยความเยือกเย็นทำให้สามารถอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูได้อย่างเฉียบคม มาซาจิกะสามารถไต่ระดับจนถึงยศคิโนเอะ ยศที่รองจากเสาหลักเพียงขั้นเดียวเท่านั้น แต่ในด้านฝีมือยังคงเป็นรองซาเนมิอยู่ ทั้งสองคนนะครับ เคยประลองฝีมือกัน โดยมาซาจิกะชนะไป 42 ครั้ง แพ้ 159 ครั้ง และเสมอ 6 ครั้ง ถึงฝีมือจะเป็นรองซาเนมิก็จริง แต่ในด้านความแข็งแกร่งของมาซาจิกะก็ถือว่าไม่ธรรมดา เขาสามารถตัดแขนอสูรข้างแรมที่ 1 อูบุเมะ อสูรข้างแรมที่ 1 ตนก่อนได้ในดาบเดียว ความสนิทสนมระหว่างมาซาจิกะและซาเนมิ หลังจากที่ซาเนมิได้เป็นสมาชิกหน่วยพิฆาตอสูรแล้ว มาซาจิกะก็ยังคงเป็นห่วงศิษย์น้องคนนี้เหมือนเดิม เพราะซาเนมิมักจะต่อสู้โดยการใช้เลือดหายากของตัวเองในการมอมอสูรให้เมาแล้วจึงจัดการ นั่นทำให้มาซาจิกะมักจะห้ามด้วยความเป็นห่วง หรือในบางครั้ง ถ้าหากมาซาจิกะรู้ว่าซาเนมิกำลังจะกลับมาจากการปฏิบัติภารกิจ ก็มักจะมารอหน้าบ้านเพื่อชวนไปกินข้าวด้วยกันเสมอ และถ้าหากซาเนมิบาดเจ็บ ก็จะพาไปรักษาที่คฤหาสน์ผีเสื้อเลย ซึ่งนั่นนะครับ กลับทำให้ซาเนมิรำคาญ และมองว่ามาซาจิกะชอบจุ้นจ้านและขี้บ่น ส่วนสัตว์สุดโปรดของซาเนมิอย่างด้วงกว่าง ก็ยังเป็นสัตว์ที่ทั้งสองคนนะครับ มักจะเอามาเล่นกัน แน่นอนว่ามาซาจิกะมักจะเป็นคนชนะในการแข่งขันนี้เสมอ ถึงฝีมือดาบจะสู้ไม่ได้ แต่ฝีมือด้วงกว่างบอกเลยว่าไม่เป็นรองใครแน่ๆ อีกทั้งเรื่องที่ว่าซาเนมิชอบกินขนมโอฮากิ มาซาจิกะนะครับก็รู้เรื่องนี้เหมือนกัน ทั้งที่เป็นความลับที่ซาเนมิไม่อยากให้ใครรู้ด้วยซ้ำ ก่อนหน้านี้น่ะข้าเห็นตอนแกกำลังกินขนมโอฮากิพอดี ของโปรดเลยใช่ไหมล่ะ ไม่อย่างนั้นคงไม่ทำหน้าสุขใจ แบบที่ไม่ค่อยให้ใครได้เห็นหรอก คือแบบดูแล้วรู้เลยว่าชอบ อีกทั้งมาซาจิกะนะครับ ยังเคยฝันอยากจะเป็นเสาหลัก แล้วก็ยังท้าซาเนมิอยู่ฝ่ายเดียว ว่าถ้าหากใครเป็นเสาหลักได้ช้ากว่า คนคนนั้นจะต้องเลี้ยงหม้อไฟเนื้อวัวคนที่เป็นเสาหลักก่อน แต่ดูเหมือนว่าซาเนมิจะไม่ค่อยเล่นด้วยสักเท่าไหร่ ถึงทั้งสองคนนะครับ จะเป็นคนที่มีนิสัยคนละขั้วเลยก็จริง แต่ต้องบอกเลยว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่ดูแลกันและสนิทกันมากๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนนั้นทั้งซาเนมิและมาซาจิกะอยู่ระดับคิโนเอะ ทั้งสองคนนะครับ ถูกส่งให้ไปทำภารกิจที่คฤหาสน์ร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่มีเหตุการณ์ประหลาดอย่างเด็กหายอยู่หลายครั้ง สมาชิกหลายคนที่ถูกส่งไปก่อนหน้า บางคนก็หายไป บางคนก็กลับมาได้ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทันทีที่ศิษย์พี่ศิษย์น้องคู่นี้เข้าไปในคฤหาสน์ อยู่ๆ ซาเนมิก็หายไปอย่างปริศนา โดยมนต์อสูรของอุบุเมะ อสูรข้างแรมที่หนึ่งตอนนั้น นั่นทำให้มาซาจิกะงงงวยเป็นอย่างมาก และพยายามตามหาศิษย์น้องของเขาอยู่นานสองนาน แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนไปเจอกับโต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆ ที่ว่ากันว่าเป็นโต๊ะที่สืบทอดกันมาในตระกูลของเจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้ เมื่อมองเข้าไปในกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง กลับพบซาเนมิกำลังต่อสู้อยู่กับอสูรข้างแรมที่หนึ่ง แต่ว่าซาเนมิกลับฟันไปในทิศทางอื่น ทั้งที่อสูรยืนยิ้มกว้างอยู่ด้านหลัง นั่นเป็นเพราะว่าซาเนมิโดนหลอกให้สู้กับภาพลวงตาที่อูบุเมะสร้างขึ้นมา แต่อยู่ๆ ภาพของซาเนมิก็หายไป เหลือเพียงเงาสะท้อนของมาซาจิกะ และชั้นวางของที่มีเครื่องหอมวางอยู่ แต่พอหันไปดู เครื่องหอมที่เห็นในกระจกกลับไม่มีในโลกความจริง มาซาจิกะที่เห็นความแปลกประหลาด จึงตัดสินใจฟันดาบลงไปที่ชั้นวางของนั้น นั่นจึงส่งผลให้ภาพลวงตาของอุบุเมะคลายลง ห้องที่อุบุเมะพลางตาไว้ ก็เปิดเผยออกมาให้เห็น มาซาจิกะสามารถช่วยซาเนมิจากภาพลวงตาได้สำเร็จ และได้กลับมาเจอซาเนมิอีกครั้ง ต้องบอกเลยนะครับ ว่าตอนที่ภาพลวงตาคลายนั้น ซาเนมิคือแบบสะดุ้งโหยงกระโดดถอยหลังแทบไม่ทัน ตกใจที่ว่าตัวเองฟันอากาศอยู่ตั้งนาน แต่จริงๆแล้วอุบุเมะอยู่ข้างหลังมาโดยตลอด แต่พอเห็นมาซาจิกะเท่านั้นแหละ ซาเนมิก็เผยยิ้มออกมา ซึ่งในห้องนี้ไม่ได้มีแค่ซาเนมิกับอสูร แต่มีเหล่าเด็กๆและนักล่าอสูรที่หายไปอย่างปริศนาอีกด้วย โดยอุบุเมะจะเลือกลักพาตัวเฉพาะเด็กที่มีปัญหากับพ่อแม่เท่านั้น นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ซาเนมิถูกลักพาตัวมา เพราะซาเนมินะครับ มีปัญหาเรื่องพ่อที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ชอบใช้ความรุนแรง โดยสภาพของเด็กแต่ละคนที่ถูกลักพาตัวมา สภาพค่อนข้างย่ำแย่ บางคนผอมแห้ง ตาฝ้าฟางเหม่อมองเพดาน บางคนถูกพันผ้าพันแผลทั้งตัว ร่างกายเต็มไปด้วยเลือด ส่วนบางคนก็สิ้นลมหายใจไปแล้ว หลังจากนั้นซาเนมิได้บุกเข้าฟาดฟันอุบุเมะอย่างหนักหน่วง ส่วนมาซาจิกะรีบพุ่งตัวเข้าไปช่วยย้ายเด็กๆไปไว้ในที่ปลอดภัย สภาพเด็กดูผอมผิดธรรมชาติ ใบหน้าซีด นั่นทำให้มาซาจิกะโกรธเป็นอย่างมาก จึงรีบเข้าไปช่วยซาเนมิต่อสู้ทันที จากคนที่ปกติจะยิ้มแย้มแจ่มใสและสุขุมเยือกเย็น ตอนนี้กลับโกรธการกระทำของอสูรตนนี้เป็นอย่างมาก แต่ความโกรธนี้ไม่ได้ทำให้มาซาจิกะเสียสมาธิแต่อย่างใด วิถีดาบของเขากลับคมขึ้นยิ่งกว่าเดิม มาซาจิกะอ่านกระบวนท่าที่ซาเนมิจะใช้ในพริบตา แล้วจึงเคลื่อนไหวให้สอดคล้องกัน จนซาเนมิถึงกับคิดในใจว่า มันต้องแบบนี้สิ ถึงจะสมกับเป็นศิษย์พี่ ทั้งสองคนออกกระบวนท่าฟาดฟันใส่อุบุเมะ ต่อสู้กันจนบาดเจ็บสาหัส จนกระทั่งถึงจังหวะสุดท้าย เป็นจังหวะที่มาซาจิกะสามารถตัดหัวของอุบุเมะได้แน่ๆ ปราณวายุ กระบวนท่าที่หนึ่ง พายุหมุน ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม แต่ทันใดนั้นเอง ก็มีเด็กผู้หญิงวิ่งเข้ามาขวางดาบเอาไว้ แล้วพูดว่า
อย่ารังแกแม่นะ
นั่นทำให้มาซาจิกะต้องรีบเบี่ยงวิถีของดาบเพื่อหลบเด็ก จึงส่งผลให้ปราณของมาซาจิกะปั่นป่วน จังหวะการเคลื่อนไหวร่างกายเสียสมดุล อสูรที่เห็นโอกาส จึงหวังโจมตีทั้งเด็กและมาซาจิกะในทีเดียว แต่มาซาจิกะเลือกที่จะช่วยเด็กก่อนตัวเอง นั่นจึงทำให้แขนข้างหนึ่งของอุบุเมะเจาะทะลุท้องมาซาจิกะ ซาเนมิที่เห็นช่องโหว่จึงมุ่งเข้าไปตัดหัวของอุบุเมะขาดในทันที มาซาจิกะล้มไปกับพื้น เลือดจำนวนมากไหลออกจากปาก หลังจากนั้นไม่นาน คาคุชิที่ตามมาเก็บกวาดก็ได้มาช่วยเหลือเด็กคนนั้นอย่างปลอดภัย ซาเนมิได้รับการปฐมพยาบาล ส่วนมาซาจิกะบาดเจ็บหนักเกินไป แต่แทนที่มาซาจิกะจะเป็นห่วงตัวเอง เขากลับถามถึงความปลอดภัยของเด็กๆก่อน อีกทั้งยังไม่โกรธเด็กที่มาขวางดาบอีกด้วย มาซาจิกะคิดว่าน้องแค่ยังหนีการครอบงำของอสูรไม่พ้น เพราะต้องเจอกับความหวาดกลัวมานาน กระทั่งเวลาแบบนี้ แกก็เอาแต่ห่วงคนอื่นนะ ไอ้ศิษย์พี่จอมงี่เง่า ซาเนมิพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เนื่องจากพยายามกั้นน้ำตาเอาไว้ ซาเนมิอยากจะร้องตะโกนออกมาแทบขาดใจ แต่ก็ต้องฝืนกั้นความรู้สึกเอาไว้ นี่ซาเนมิ ถ้าข้าไม่อยู่แล้ว แกต้องกินข้าวนะ ต้องสนิทสนมกลมเกลียวกับทุกคน ต้องใช้ชีวิตเพื่อตัวแกเองนะ ที่เหลือข้าฝากด้วย แกห้ามตายล่ะ ขอให้แกมีความสุข ประกายแสงค่อยๆเลือนหายไปจากตาของมาซาจิกะ ซาเนมิกอดร่างไร้ลมหายใจของเพื่อนไว้แน่น ระหว่างหลั่งน้ำตาร้องไห้ ร่างของมาซาจิกะถูกเก็บไว้ที่เดียวกับน้องชายที่ถูกอสูรฆ่าแบบต่อหน้าต่อตา สุดท้ายแล้ว ซาเนมิแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมาซาจิกะเลย ทั้งเรื่องที่มีน้องชาย อีกทั้งยังตายไปต่อหน้าต่อตา และเขายังโทษว่าตัวเองเป็นคนผิด ทั้งที่ไม่มีใครโทษเขาเลยด้วยซ้ำ มาซาจิกะคนที่ซาเนมิมองว่าสดใสร่าเริงมาตลอด จริงๆแล้วเขาเองก็มีความแค้นกับอสูร แต่เขาเลือกที่จะซ่อนเอาไว้ในใจ ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมมาซาจิกะชอบพูดว่าตัวเองเป็นศิษย์พี่นั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเห็นซาเนมิเป็นเหมือนน้องชาย พี่ชายที่คอยดูแลน้อง ถึงทั้งสองคนจะสังหารอสูรข้างแรมที่หนึ่งด้วยกัน แต่มีเพียงซาเนมิคนเดียวที่ได้ขึ้นเป็นเสาหลักวายุ หม้อไฟเนื้อวัวที่เคยตกลงไว้ว่า ถ้าหากใครเป็นเสาหลักช้ากว่าจะต้องเลี้ยง แต่ตอนนี้เหลือซาเนมิเพียงคนเดียว ซึ่งก่อนที่มาซาจิกะจะตายนะครับ มาซาจิกะได้มองซาเนมิและยิ้มให้ เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนที่สุด รอยยิ้มที่ซาเนมิเคยรำคาญในช่วงแรก กลับกลายเป็นรอยยิ้มที่ซาเนมิชอบเหนือสิ่งอื่นใด